Happy New Year ครับ อร่อย
อันนี้เป็นไซมัสเจแปนนะครับ นี่ชนแก้วกับลุงนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า นะ นี่เป็นบาร์นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลุนั่นเองนะครับทุกคน
ถ่ายวิดีโอเลยรอบรถ
กาแฟกาแฟแก้วหมุนได้นี่ หมุนเลย
ห้า สี่
สาม สอง
เลยยิงแม่งเลยเออ เย้ แม่งเลย
เอา แก้วของช้างมี โอ้ยเป็นเป็นของจริง ของจริง
ต่อเลยต่อเลยฝั่งนั้นเลยฝั่งนั้นเลย
เออโคตรเท่ แย่แล้ว
Happy New Year สองพันยี่สิบห้า นะครับทุกคน ถามว่าทำไมผมถึงมาลงคลิป Happy New Year ช้าจัง เพราะว่าช่องผมนะครับเพิ่งครบ หนึ่ง ปีวันนี้นั่นเองนะครับทุกคน แต่ผมเนี่ยก็จะขอ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า กับทุกคนด้วยนะครับทุกคนที่ผมไม่ได้ Happy New Year ก็เพราะว่าผมอ่ะจะรอช่องให้มันครบ หนึ่ง ปีก่อนนะครับทุกคน มันจะได้ ทั้ง สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ช่องครบ หนึ่ง ปีเลยนะครับ เอาเป็นว่า Happy New Year ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องครบ หนึ่ง ปีแล้ววู้ฮู้ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ